เมนูนี้นะคะทุกท่านเริ่มต้นด้วยพริกขั่วนะคะ เห็นพริกขั่วเพื่อนๆอาจจะนึกไม่ออกว่าจ๋อมจะพาทำเมนูอะไรดีนะวันนี้นะคะเเมนูในวันนี้ได้แก่นะคะ เรามีวัตถุดิบเป็นกุ้งฝอยนานๆจะมีแม่ค้าเอามาขายทีนึงนะคะ กุ้งฝอยเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเป็นทางอีสานของเรานะคะเขาก็จะไปทำเป็นผ้ากุ้งเป็นหรือเป็นคล้ายๆกับลาบอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้จ๋อมจะพาทุกคนมาทำนะคะ กุ้งฝอยซอสมะขามค่ะ วัตถุดิบหนึ่งอย่างสามารถดัดแปลงให้เข้ากับเมนูสมัยใหม่ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นของเราหรือว่าอะไรที่เราเห็นวัตถุดิบใหม่ๆมาลองมาปรับใช้ดูกับสูตรอาหารของเรานะคะ วันนี้นะคะก็จะมีเครื่องปรุงเป็น พริกนะคะจ๋อมทอดเอาไว้แล้วมีหอมนะคะ หอมแดงแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ทุกคนใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มะขามเปียกละลายน้ำเอาไว้นะคะ จริงๆซอสมะขามเนี่ยสำคัญที่มะขามเปียกนะคะ ละลายน้ำเอาไว้ แล้วก็เครื่องปรุงทั่วไปนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะคั่วพริกไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้กุ้งเนี่ยเราเอาไปคั่วคั่วในกระทะนะคะ ทุกคนคั่วจนดูว่าสีของเขาเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนๆหรือยังนะคะ เพราะว่ากุ้งสุกแล้วจะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เหมือนกับเอาหอมเนี่ยไปคั่วด้วยเลยจะได้หอมๆนะคะ พริกเนี่ยก็หักให้เขาหักลงไปแล้วก็เอาไปไปคั่วด้วยกันนะคะ หอมๆแล้วก็มีรสแล้วก็อาจจะปรุงแค่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปปรุงในน้ำซอสอีกนะคะ ไม่ต้องเร่งรสชาติอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรให้เค็มนะคะคั่วคั่วคั่วไว้ พอสุกแล้วพักไว้ค่ะ ทีนี้เรามาทำน้ำซอสกันนะคะ น้ำซอสสำหรับซอสมะขามนะคะ ทุกคน ตักกุ้งขึ้นไปแล้วเนี่ยใช้กระทะใบเดิมของเราเนี่ยไม่ต้องล้างนะคะ ให้มันก็มีเนื้อกุ้งอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาพริกกับเอา หอมที่เราทอดทอดไว้อะค่ะลงไปนะคะ น้ำมะขามเทลงไป ใส่น้ำลงไปนะคะ กะให้พอดีกับกุ้งนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ คนๆๆให้เข้ากันให้เข้มข้น ปรุงรสนะคะ เมนูซอสมะขามจะต้องมีความเปรี้ยวของน้ำมะขาม แล้วก็มีความเปรี้ยวหวานเค็มสามรสเลยนะคะ ทุกคน ปรุงให้ได้แล้วก็เคี่ยวให้น้ำปรุงเนี่ยงวดนะคะ ทีนี้นะคะ เตรียมเลยนะคะ เตรียมกุ้งที่เราคั่วไว้แล้วกุ้งสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล น้ำเนี่ยให้เข้มข้นที่สุดปรุงรสให้ได้อย่างที่ต้องการใส่ผงนัวไหมใส่อะไรไหมก็ลองลองปรับรสชาติตามที่ตัวเองทานได้ดูแล้วก็ชอบทานดูนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็เอากุ้งมาคั่วใส่เลยค่ะคั่ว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 ให้แห้งไปด้วยกันนะคะ เข้าเนื้อค่ะทุกคนให้เข้าเนื้อนะคะ น้ำปรุงเข้าเนื้อโรยหอมลงไปค่ะ เสิร์ฟได้เลยนะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปการทำอาหารของจอมนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ ไว้มาแลกเปลี่ยนไอเดียการทำอาหารกันอีกนะคะ รับชมกันได้ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ เสิร์ฟได้